สวัสดีครับเช้ากันดีวันที่สามสิบกรกฎาคมครับเป็นวันเสาร์นะครับพาเพื่อนๆมาชมแปลงไผ่รวกหวานนะครับที่เราปลูกเมื่อวันที่หนึ่งพฤษภาคมครับตอนนี้ก็เป็นระยะเวลา สามเดือนครับเราตัดหญ้าไปทั้งหมดสามรอบครับ รอบล่าสุดก็ตัดไปเมื่อวันที่ยี่สิบแปดนะครับ มิถุนายนนะครับตอนนี้ก็เป็นระยะเวลาหนึ่งเดือนครับก็ ตอนนี้หญ้าก็เริ่มขึ้นรกแล้วครับเราจะตัด ครั้งที่สี่ก็วันนี้ครับ สามสิบเอ็ดกรกฎาคมครับหลังจากถ่ายคลิปเสร็จก็จะตัดครับพาเพื่อนๆมาชมนะครับว่า หญ้าขึ้นดีงามมากนะครับ นี่ก็เป็นไผ่ รวกหวานนะครับที่อายุปลูก สามเดือนครับสามเดือนครับ นี่ครับ ก็จะมีต้นที่ อ ออกหนอกิ่งก้านใบครับ นี่ครับต้นนี้ก็ สมบูรณ์ครับ ออกหนอ กิ่งก้านใบสวยเลยครับ บางต้นก็ ยังสะสมอาหารอยู่ครับ ต้นไหนที่สะสมอาหารเพียงพอก็ ต้นก็จะสวยนะครับ หญ้าขึ้นดีขึ้นงามครับสิ่งที่เราไม่ ไม่ต้องการให้เกิดครับหญ้าขึ้นดีมากครับเดือนหนึ่งก็คือ รกได้ที่แล้วครับเนี่ยครับ อันนี้ก็ เพิ่งเกิดหน่อมาครับเนี่ย จะกลายเป็นกิ่งก้านใบครับสะสมอาหารจะกลายเป็นหน่อนะครับ ต้นนี้ก็ โตดีครับ นี่หน่อล่าสุดที่เกิดขึ้นมาครับก็เป็นกิ่งก้านใบแล้วนะครับ ก็ไผ่เป็นพืชตระกูลหญ้าครับปลูกง่ายโตไวนะครับแต่ไผ่รวกหวานเป็นไผ่ที่รสชาติหน่ออร่อยนะครับ กินรสชาติหวานเวลาต้มเผารสชาติเหมือนกับข้าวโพดต้มนะครับ แต่ว่า ข้อดีของไผ่รวกหวานนี่มากมายครับในเรื่องความอร่อยของหน่อกินหน่อสดได้นะครับ ต้มเผาผัดแกงทอดนี่หอมหวานเหมือนข้าวโพดต้มข้าวโพดปิ้งนะครับแต่ว่าข้อเสียเขาคือ เขาขยายพันธุ์ยากหน่อย นะครับ ก็ ของเรานี่ก็ไม่ใช้ยาฆ่าหญ้านะครับการใช้ยาฆ่าหญ้าก็ทำทำลายดินนะฮะทำให้ ไส้เดือนนะครับ ตายนะครับซึ่งไส้เดือนนี่เป็นตัวทำให้ดินดีครับ แล้วก็จุลินทรีย์หลายตัวที่อยู่ในดินนะครับ ของเราก็ เราจะตัดหญ้าอย่างเดียวนะครับตัดแล้วก็ดายหญ้าเพราะว่าหญ้าจะมาคอยแย่งอาหารของพืชนะครับแต่เมื่อไหร่เราตัดหญ้าเราดายหญ้าไปแล้วนะครับ หญ้าก็จะกลายเป็นปุ๋ยครับ เปรียบเสมือนเป็นเพื่อนๆที่ซื้อขี้วัวนะฮะเอามา ใส่ต้นไม้นะครับต้นเหมือนขี้วัวคือหญ้านี่แหละครับถ้าเรา ตัดหญ้าหญ้าก็เป็นปุ๋ย พืชสดครับ ปีปีปีหนึ่งนี่หญ้าทำ ปุ๋ยให้เราหลาย หลายตันเลยนะครับ นี่ครับก็พาเพื่อนมาดูว่า หนึ่งเดือนเนี่ยนะครับ หญ้า ขึ้นเร็วมากนะครับช่วงนี้ก็เป็นหน้าฝนนะครับ เดือนเดียวก็รกแล้วครับเราต้องกำจัดหญ้าวัชพืชครับการกำจัดก็ ข้อดีเราก็จะได้ปุ๋ยพืชสดนะครับ ก็มาอัปเดตเพื่อนๆดูนะครับว่า ไผ่รวกหวานนะครับ อายุปลูก สามเดือนนะครับ สภาพก็จะมีต้นที่ โตดี และกำลังจะโต นะครับก็บำรุงต่อครับหลังจากตัดหญ้าเราก็จะ ใส่ปุ๋ยขี้ไก่ต่อครับ นี่ครับปุ๋ยขี้ไก่ ที่กองไว้นะครับก็เตรียมไว้แล้วครับเดี๋ยวตัดหญ้านะครับก็อัปเดตเพื่อนๆนะครับว่าเพื่อนๆที่ปลูก ไผ่ นะครับของไร่เรานะซื้อต้นพันธุ์ไปไม่จะเป็นไผ่รวกหวานไผ่บงหวานนะครับก็ถ้าปลูกพร้อมๆกันก็ ต้องตัดหญ้าครับ กำจัดวัชพืชนะครับ วันนี้ก็ มา พามาชมนะครับไผ่รวกหวานที่เราตัดหญ้าเมื่อวันที่ยี่สิบแปดมิถุนายนนะครับ ก็รกแล้วครับเดี๋ยววันนี้ตัดอีกนะครับ เดี๋ยวตัดแล้วก็จะพาเพื่อนๆชมนะครับไผ่รวกหวานนะครับหลังจากที่ ตัดหญ้าแล้วเป็นยังไงครับเราจะอัปเดตทุกๆเรื่องราว นะครับการปลูกนะครับ ทุกช่วงเวลาของไผ่รวกหวานให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ การดูแล ในแบบของไร่สุขสวัสดิ์ครับ วันนี้ ไร่สุขสวัสดิ์นะครับก็ ต้องขอข่าวคำว่า สวัสดีครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด ซับสไครบ์ นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ ไร่สุขสวัสดิ์นะครับวันนี้ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ